ครับเนี่ยสระน้ำครับ สระที่จะให้ลอกนะครับ ก็ตัวนี้อีกด้านหนึ่งอันนี้ คือเขาขุดดินไปไปไปขายแล้วนะฮะนี่ตรงนี้ ตรงนู้น ส่วนที่เขาขุด นี่ฮะรถแมคโคร เขาเน้นขุดดินขายนะฮะอันนี้ผมให้เขาขุดแล้วส่วนนี้ เป็นสระเก่านะครับ สระตัวเดิมที่มันมีอยู่เนี่ย ผมเอาน้ำออกหมดแล้ว ก็ กว้างประมาณยี่สิบเมตรนะประมาณสิบห้าเมตรนะกว้าง ยาวก็นู่นนะฮะ ยาวก็ถึงประมาณนู่นยาวประมาณ ก็ประมาณ สามงานนะครับประมาณสามงาน ความยาวนะครับ กว้างนี่ประมาณสิบห้าหรือยี่สิบเนี่ยครับ ด้านกว้างดูดูดูที่เขาขุดนะฮะ นี่ฮะ อืม ไปตรงขอบตรงนู้นนะฮะ นะผมจะไล่ให้ดูนะครับ นะครับนี่นะครับ อ่านี่สระสระสระใหม่ฮะที่ต่อจาก ตัวที่จะให้ลอกนะครับ ผมต้องการความลึกขนาดนี้ฮะ ความลึกก็ประมาณสองเมตรครึ่งครับ ประมาณสองเมตรครึ่งหรือสองเมตรเอ้ยหรือสามเมตรเนี่ยครับ ไปยาวไปนู่นฮะตรงนี้เขาลอกลอกเอ่อขอบสระ ขายแล้ว แต่ว่า ดินมันจะ มันจะเหลวมากอ่ะ ไม่มีคนเอานะฮะ อันนี้ก็ฝนไม่ตกหลายวันแล้วก็น่าจะ รถแมคโครก็น่าจะลงได้นะฮะ จะลอกให้เท่าเดิมนะฮะ สามเมตร อ่าหรือว่าสองเมตรครึ่งนะครับ ระดับเดียวกันครับ เราลองลองพิจารณาดูนะครับ